พ่อบอกแล้วใช่ไหม ว่าผู้หญิงคนนี้มันไว้ใจไม่ได้ให้แกดูแลดีๆตั้งใจจะมาพัง
อ่านี่ แค่ชูไม้เนาะพี่อู ก็เลยแอบตามมาโบ๊ะพี่อูแค่แบบเหมือนชูไม้ขู่แล้วพี่เอกก็พูดได้เลยใจเย็นนะ
ข้างหลังยักษ์เลยยังก้มอยู่นะ พี่เอ็กซ์เรายังก้มอยู่เลยนะใช่ป่ะแล้วขาบินเสียงยักษ์ปั๊บเราบิดนิดเดียวหันมองนิดเดียวเห็นทีบ โป้งเข้าเลยหน้าทิ่มเลย นี่ นี่หลังมา
ยกยังไง อย่าดม
ดมยาดม วิงเวียน
ดมเผื่อไว้ก่อน สูดให้เต็มปอด
ไม่เป็นไรเลย
ดูก็ได้
เด็กสิลูกชุดบู
เดี๋ยวดูนะคะว่าจะล้มไหมตอนแรกก็
ส้นแหลมด้วยนี่
แหลมด้วย สูงด้วย
โอ้โห
กระโปรงด้วย
เนื้อ
ได้อะไร อ่ะสมมติ ขอโทษนะครับ อันนี้อันตรายหรือเปล่าวันนี้อ่ะอันตรายหนึ่งก็ได้อ่ะ
โคตรเก่งเลยอ่ะ
เก่งไหมคะ
คุณพ่อติวลูกมาดีมากเลยนะคะ
สอนมาดี
มาชาเดียวอยู่เลย
ตายหมดอะ
แล้วพระเอกเขามาทำอะไรอ่ะยืนดู
สิคะเขามาทำอะไรคะ
ส่งแขน
ช่วยเออ
อ๋อส่งแขนเฉยๆยืนทำอะไร
ยืนดูเขาไอ้นี่กัน
โอ้ไม่ช่วยเขาอ่ะ